สวัสดีครับผม รายการ GuRu Time by Thermaltake วันนี้มาดูกันครับว่าชุดน้ำ AIO 3 ตอนนะครับ ดับร้อน AMD Ryzen 7 9800 นะครับ X3D ตัวแรงที่ทุกคนอยากครอบครองกัน ไปดูกันครับว่ามันเอาอยู่ไหมนะ นี่นะครับผมก็มีโอกาสได้สัมผัสมันละ บอกให้เลยว่าตื่นเต้นมากครับผมไปเดี๋ยววันนี้นะเราไปดูกันว่าชุดน้ำ TT นะตัวที่ผมใช้ประจำนะก็เป็นตัว TH 360 V2 นะครับ Ultra EX ARGB Sync นะครับเอาอยู่หรือเปล่า เพราะหลายคนอาจจะกังวลครับผม เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวแรกที่ทาง AMD นะครับปล่อยให้ X3D เนี่ย overclock ได้ด้วยนะไปดูผล test กันครับผม ผมเก็บมาให้เรียบร้อยแล้วนี่ ผล test นะครับ เรื่องอุณหภูมิก่อนเลยนะ ผม run Cinebench 10 นาทีแล้วเอาผล test มา compare เดิมๆเป็นกราฟท่อนล่างนะครับ ก็คือความเร็วเดิมๆของ 9800 X3D นะ นี่ idle มันจะประมาณ 47 ครับผม นิ่งๆ นะ แล้วก็ full load เนี่ย ประมาณ 82 องศานิดๆเองนะครับ ไม่ถึงกับ 90 C แบบที่ผมคาดไว้ตอนแรกนะ เพราะว่าผมเห็นว่ามันมี 3D Cache แล้วก็มันปลดล็อก overclock ได้ด้วย ผมคิดว่ามันน่าจะร้อนกว่า 7800 X3D ตัวเดิม สรุปคือก็ไม่ได้ร้อนมากครับผม แล้วก็ลองทดลองนะครับ นี่ปรับแต่งนะ เพิ่มความเร็ว Precision Boost Overdrive 200 เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ลดไฟเลี้ยงลงนิดหน่อย ลบ 20 มิลลิโวลต์ก็เย็นลงแล้วก็ได้ boost all core เพิ่มขึ้นด้วย น่าจะวิ่งแถวๆ 5.3 5.4 เลยนะครับผมก็ถือว่าเอาอยู่นะ AIO ผมว่าไม่น่ากังวลครับผม ใครมีชุดเดิมอยู่ swap มาได้เลยนะ เอามาใส่กับ X3D ได้เลย เรื่องของคะแนนครับผมเมื่อเราปรับแต่ง Precision Boost แล้วเราได้ All Core เพิ่ม เย็นลงหน่อยหนึ่ง คะแนนขึ้นนะครับ จาก 21,000 นิดๆ ก็เพิ่มเป็น 22,000อ่ะตามนั้น ดังนั้นเรื่องงานประมวลผลก็แรงขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ผมแถมให้แล้วกันเกี่ยวกับการเพิ่มประสิทธิภาพ Precision Boost นะครับผม และมีเกมให้ดูด้วยนะ ผมลองเก็บผล test เกมมา เดิมๆมาเนี่ยผมบอกเลยว่า CPU ตัวนี้มันค่อนข้างแรงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับ ปรับ Precision Boost Overdrive ก็สามารถเพิ่มเฟรมได้อีกนิดหน่อยครับผม 2 เฟรม 5 เฟรมบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะป่ะเดี๋ยวผม run ให้ดูอีกทีว่าตัวนี้มันรับมือนะครับ Ryzen 7 9800 X3D นี้ไหวหรือเปล่านะเดี๋ยวผมลอง run ให้ดูอีกทีหนึ่งนะในห้องอุณหภูมิ 24-25 C นะครับนี่นะตรงนี้ปรับแต่ง Precision Boost Overdrive เรียบร้อยนะครับนี่เราจะเห็นได้ว่ามันจะ all core เกิน 5.2 กิก ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดิมๆเลยเนี่ยมันจะ Full Load ช่วง Cinebench เนี่ย all core จะอยู่แค่ประมาณ 5.1 กิกครับผมนะดังนั้นใครมี AIO 3 ตอนดีๆ หายห่วงนะ อย่างตัวนี้ที่ผมใช้อยู่ ก็เอาอยู่สบายครับผม ก็ไม่น่าวิตกกังวลอะไรนะ อุณหภูมิก็อยู่แถวๆนะครับ ถ้าห้องคุณเย็นหน่อยนะ ก็ไม่น่าจะเกิน 85 C ครับผม ก็ฝากไปด้วยนะครับ ใครที่หา Ryzen 7 9800 X3D ได้ตอนนี้นะครับ คุณมีชุดน้ำเก่าอยู่ swap มาใส่เลยนะ ไม่ต้องกังวล เอาอยู่แน่นอนผมลองมาแล้วนะ ก็ confirm ให้แล้วกันว่าชุดน้ำ Thermaltake นะครับ เอาอยู่แล้วครับ ถ้าเป็นของ gen ใหม่นะ ผมใช้แค่ตัว 360 นะครับ ตัว THV2 เองนะ ตัว EX RGB เหลือเฟือครับผมรอบพัดลม 2,000 เงียบด้วย ไปแล้วครับ เดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจ ผมจะกลับมารายงานตัวใหม่ ฝากรายการ GuRu Time by Thermaltake ไว้ด้วย สวัสดีครับผม บ๊ายบาย